เนื่องในโอกาสที่สมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารี มีพระชนมายุ 5 รอบ 2 เมษายน 2558 กรมเจ้าท่ากระทรวงคมนาคม จึงได้จัดกิจกรรมเทศมหาชาติมหาเวสสันดรชาดกทางน้ำครั้งที่ 3 ขึ้น เมื่อวันเสาร์ที่ 4 เมษายน 2558 เพื่อเป็นการเฉลิมพระเกียรติและถวายเป็นพระราชกุศล โดยมีสมเด็จพระธีรยานมุนี เจ้าอาวาสวัดเทพศิรินทราวาสราชวรวิหาร เป็นองค์ประธานฝ่ายสงฆ์และนายอาคมเติมพิทยาไพศิษฐ์รัฐมนตรีช่วยว่าการกระทรวงคมนาคม เป็นประธานในพิธี การเทศมหาชาติมหาเวสสันดรชาดกทางน้ำถือเป็นประวัติศาสตร์การเทศในเรือครั้งที่ 3 ของประเทศ ซึ่งไม่เคยมีหน่วยงานใดจัดการเทศทางน้ำมาก่อน โดยมีความเชื่อกันว่าหากผู้ใดได้ฟังเทศมหาชาติจนครบทุกกัณฑ์ จะได้รับอานิสงส์บุญอันยิ่งใหญ่สำหรับรูปแบบการเทศมหาชาติมหาเวสสันดรชาดกทางน้ำเป็นการเทศมหาชาติที่จัดขึ้นในเรือ Riverside R3 ออกเดินทางจากกรมเจ้าท่าไปตามลำน้ำตลอดเส้นทางแม่น้ำเจ้าพระยา ถึงวัดโบสถ์อำเภอสามโคกจังหวัดปทุมธานี และจากวัดโบสถ์กลับถึงกรมเจ้าท่า มีการเทศมหาชาติพระมหาเวสสันดรชาดกจำนวน 13 กัณฑ์ 1,000 พระคาถา เป็นภาษาบาลีทำนองหลวง โดยพระครูวินัยทรกิติศักดิ์หรือสอศรียวน วัดพระเชตุพนวิมลมังคลารามราชวรมหาวิหาร และการเทศทำนองหลวง โดยพระประหลัดวิทยา วิสุทธาจาโร และพระครูสังฆวิชัย วัดพระเชตุพนวิมลมังคลาราม ราชวรมหาวิหาร นอกจากนี้กรมเจ้าท่ายังได้ร่วมปล่อยปลาจำนวน 60,000 ตัว ณ บริเวณท่าน้ำวัดโบสถ์เพื่อถวายเป็นพระราชกุศลสำหรับรายได้จากการเทศมหาชาติครั้งนี้ หลังหักค่าใช้จ่าย กรมเจ้าท่าจะนำทุนเกล้าถวายสมเด็จพระเทพรัตนราชสุดาสยามบรมราชกุมารีต่อไป